สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สำนักสงฆ์ภูม่านฟ้า ตำบลสิงหะ อำเภอชำนิจังหวัดนางรองนะครับ มาเห็นกับตาวันนี้นะยิ่งใหญ่อลังการ กับสถาปัตยกรรมที่หลายคนอยากเห็นนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาให้เห็นพาทุกท่านมาเยี่ยมมาชมนะครับ ได้เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวรับชมกันต่อไปครับ เชิญครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่วัดภูม่านฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นฐานที่ช่วงนี้มีชื่อเสียงนะ หลายๆคนอยากที่จะมาสัมผัส อยากมาเห็นครับวันนี้ผมได้มาเห็นกับตานะ แล้วก็ถ่ายภาพวิวต่างๆนะครับ ให้ทุกๆคนได้เห็น อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้ใหญ่ที่เอามาปลูกก็น่าจะเป็นสวนหย่อมในอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทเล็กๆ อันหนึ่งสามารถที่จะมากราบไหว้นะ เป็นปราสาทน่าจะเป็นโบสถ์ครับ มากราบไหว้ได้นี่มุมหนึ่งนะครับ เป็นปราสาทสามหลังนะเป็นยอด เป็นยอดปราสาทสามหลัง ที่เรียงรายอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป เหมือนรูปเด็กเนี่ยรูปเด็ก เตรียมเอาไว้ ทำอะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอาคารล้อมรอบปราสาทนะครับ ถ้ามองจาก จุด ที่ผมส่องไปนู่นคือทางทิศตะวันออกนะครับ เจอปราสาทอีกสามหลัง ที่เห็นนู่นนะครับทาง อีกสามหลัง อันนี้ก็จะเป็นปราสาทอีกอันหนึ่งหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งสำหรับสักการะ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะ สวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้เหมือนเป็นปราสาทนะลักษณะ เป็นปราสาทประยุกต์นะครับประยุกต์ยุคใหม่เลย ทราบข่าวว่าสร้าง ตามจินตนาการ ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ เพื่อให้ ยุวชน หรือว่าเยาวชนหรือพุทธศาสนิกชน ได้ มาเห็น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่รอบๆนะครับรอบๆรอบๆวัดก็จะอยู่ในบริเวณวัด ยังอยู่ในบริเวณวัดอยู่นะครับ เราสามารถที่จะเห็นยอดปราสาทสูงทั้งสาม ปราสาทสามองค์ ตรงนี้ถ้าเรา เดินดูนะครับก็ยิ่งใหญ่อลังการ นะ นี่ก็ กำลังก่อสร้างอยู่ นะ ยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วก็จะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับนี่ ยิ่งใหญ่นี่ผมไม่ยืนอยู่ข้างล่างนะครับ สูง พอสมควร ข้างในก็จะเป็นถ้าเห็นอยู่ก็จะเป็นพุทธรูปนะครับ พุทธรูปที่มาตั้งไว้ก่อน มาตั้งไว้ก่อนนะครับ เนี่ยด้านใน ครับอันนี้ก็คือสวน สวนหย่อม น่าจะเป็นสวนหย่อมนะครับ ซึ่งก็สวยงามมาก ก็ถือได้ว่า เป็นจุดหนึ่งเลยครับนี่ หลายๆคนอาจจะ ที่มาเที่ยวอาจจะเดินมาไม่ถึงแถวนี้นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าวันนี้นะ พามาเดิน ได้เห็นบรรยากาศ ทุกซอกทุกมุม ของวัด เนี่ย เป็นสถาปัตยกรรมที่ใช้หินทรายทั้งหลังเลยนะครับ หินหินทรายหินตัด อันนี้ก็จะเป็นพุทธรูป พุทธรูปนอน นะครับมองมุมนี้ จะเห็น สวนหย่อม สวยครับ ครับนี่ก็องค์ องค์ทั้งสามองค์นี้นะครับองค์ทั้งสามองค์นี้ก็คือจะเป็นเจดีย์นะ ซึ่งการก่อสร้างก็อยู่ใน กระบวนการก่อสร้างขั้นตอนการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ถือเป็นสถาปัตยกรรม ที่หลวงพ่อท่าน จินตนาการ นะแล้วก็ จินตนาการของท่านเนี่ยน่าจะอยู่ในนิมิต หรือ เป็นจินตนาการแห่ง เหมือนเป็นโลกสวรรค์เลยนะครับถ้าสร้างเสร็จเนี่ยก็จะเห็น ที่ต่างๆที่มองไปนู่นอีกอีกมุมหนึ่งนะครับตรงอีกมุมหนึ่ง อันนู้นที่ทุกคนเห็น จุดสูงๆนู้นนะครับก็น่าจะเป็น จุดที่ ทำเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะถมดินไปสูงมากเลยนะครับ ก็เป็น สิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ของถือว่าเป็นสมบัติของ บ้านสิงห์นะอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นสมบัติของ ชาตินะของของลูกหลานเราก็จะได้มาเยี่ยมมาชมกันต่อไปนะครับ